ตะหลิวบินจะพาทุกคนไปตะลุยภูผาซานจุดสูงสุดของจังหวัดมุกดาหาร หกร้อยสิบเจ็ด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลในหน้าฝนบอกเลยว่าไม่ธรรมดา สวัสดีจ้ะทุกคนตอนนี้ตีห้าสิบสองนาทีนะคะ เราออกเดินทางไปที่ภูผาซานอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร และนี่ก็คือจุดมุ่งหมายของเรานะคะ ก่อนออกเดินทางก็รีแลกซ์กันสักหน่อยนะคะ ยืดเส้นยืดสายเตรียมตัวกันแบบนี้เลย
เมื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางได้เลยค่ะ
ภูผาซานเปิดตัวให้เป็นที่รู้จักของชาวมุกดาหารในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เดิมทีมีชื่อว่าภูเขาแม่นางหม่อน ตั้งอยู่บ้านแมด อำเภอคำชะอี ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน อยู่ห่างจากอำเภอคำชะอีเพียง สิบ กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดมุกดาหารประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร สูงจากระดับน้ำทะเล หกร้อยสิบเจ็ด เมตร การเดินทางเริ่มต้นจากการจอดรถที่หน่วยพิทักษ์ป่าภูผาเมือง จากนั้นเดินเท้าขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร เส้นทางที่นี่ค่อนข้างชันเล็กน้อย วันนี้เราตั้งใจมาดูหมอกตอนเช้ากันนะคะ เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ระหว่างทางมีต้นไม้ดอกไม้ให้ถ่ายรูปเพียบเลยค่ะ เนื่องจากภูผาซานเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านจึงควรสำรวมกิริยางดส่งเสียงดังและให้เกียรติสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะ จุดแรกที่เราแวะพักคือส่องหินหอม จุดพักจุดแรกที่ใครมาก็ต้องพักเหนื่อยจุดนี้ เราเดินท่ามกลางหมอกที่อยู่รายรอบตัวเราเราเดินฟินกันไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดสาวเชือกปีนหน้าผา เป็นด่านเหนื่อยด่านสุดท้ายก่อนจะถึงลานจำปาตรงนี้ต้องออกแรงกันสักหน่อยนะคะ และแล้วเราก็มาถึงลานจำปา จุดชมวิวและจุดเช็คอินป้ายภูผาซาน และเป็นจุดที่นักล่าดาวชอบมาถ่ายดาวกันด้วย
เดินขึ้นมาเจออย่างนี้ฟินเวอร์เลยนะคะ ทะเลหมอกไม่ต้องไปหาดูที่ไหนไกลนะคะ ที่บ้านเราก็มี
เราว้าวกับที่นี่มากๆ เพราะหมอกรายล้อมรอบตัวเราไปหมด ถ่ายรูปสนุกกันเลยค่ะ จากนั้นแวะไหว้พระขอพรที่ลานพระพุทธรูปที่ประดิษฐานคู่ภูผาซานมานาน และเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านสร้างขึ้น ขอพรกันสักหน่อยแล้วค่อยเดินต่อค่ะ เดินมาสักพักก็ถึงบันไดไม้วัดใจก่อนถึงภูผาซานต้องผ่านบันไดนี้และหินสลับซับซ้อน ขอบอกเลยว่ามากี่ทีหลิวก็แพ้ตรงนี้ตลอด รวบรวมแรงที่มีแล้วเดินต่อจนถึงจุดสุดท้ายคือลานกางเต็นท์บนยอดภูผาซาน ใต้ร่มไม้และลานหญ้าที่เราสามารถกางเต็นท์ได้ มีจุดชมวิวให้เราได้ถ่ายภาพสวยๆกัน ข้างบนนี้มีห้องน้ำแต่จำกัดน้ำใช้นะคะ พอมาถึงที่นี่สักพักฝนตกจ้า
เช่นเคยนะคะ ตะหลิวบินกับฝนเป็นของคู่กันเวอร์ ตอนนี้ฝนตกเด้อ
เราอาศัยหลบฝนในกระท่อมที่มีพระมาจำพรรษาอยู่และพักทานอาหารเที่ยงกัน จะบอกว่าช่วงเวลาฝนตกกับหมอกที่หนาอยู่แล้ว ทำให้เรารู้สึกเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่ง เหมือนตำนานที่ว่าไว้ว่าที่นี่คือดินแดนเมืองบังบดของคนโบราณ เราถ่ายรูปกันฉ่ำมากค่ะ เมื่อฟ้าเปิดทำให้เรามองเห็นท้องฟ้าสดใส ต้นไม้เขียว ลานหญ้าทอดยาวคือฟินมาก ฟินสุดๆ สมกับความตั้งใจเรามากๆ
หลังจากที่เราติดฝนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็พักทานข้าวอะไรกันเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือ แสงแดดออกนะจ้า มันก็จะได้แบบอีก feel หนึ่งในการเดินทางนะคะ ก็ ถือว่าการมาภูผาซานครั้งนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ
หรือว่าภูผาซานไม่ได้เป็นเพียงแค่ภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดมุกดาหารเท่านั้น แต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพันไม้และสัตว์ป่านานาชนิด เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลการผจญภัยรักความสงบ และต้องการสัมผัสอากาศบริสุทธิ์อย่างแท้จริงที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง อ๋อ มาแล้วอย่าลืมเก็บขยะกลับคุณด้วยนะคะ บาย